สวัสดีจ้ะอีฮัลโหลทุกคนนะจ๊ะวันนี้เจ๊ดำนำพามาเตะฟุตบอลการกุศลนี่แล้วโอ้โหช่วงหลังนี่ทำการกุศลไม่แผ่วไม่พักเลยโดยเฉพาะกับทีมพ่อรบนี่เราก็ไปเดินสายเตะการกุศลที่ไหนอยากให้เราไปเตะการกุศลอะไรไงก็ inbox เข้ามาได้ในแฟนเพจของทีมพ่อรบ FC นั่นเองนะจ๊ะวันนี้มากันที่กระทรวงสาธารณสุขนะสนามคนกินคาร์บ เราอยู่กับมูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทยหาเงินรายได้เพื่อเอามาช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเรียนนั่นเองนะจ๊ะอันนี้เป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมมากก็ขอบคุณมูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทยด้วยที่ ติดต่อเจ๊ดำมาแล้วก็ผ่ามาทางเจ๊ดำไปถึงทีมพ่อวัลลภแล้วก็อินฟูต่างๆนะมาช่วยเหลือกันวันนี้เยอะมากๆเลยนะแล้วก็มีกิจกรรมในงานเนี่ยมี food truck จากซูซูกิด้วยเหมือนเดิมพ่อลบก็พามาแล้วก็ ชุดสวยๆนี่ จาก Versus ขอบคุณพี่เดชด้วยพี่เดช Versus นี่น่ารักมากๆชุดสวยอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้บรรยากาศงานจะเป็นยังไงนะจ๊ะที่กระทรวงสาธารณสุขนะจ๊ะก็จะเป็นทีมพ่อลบนะทีมออลสตาร์แล้วก็ทีมฟุตบอลหญิงพระนคร3ทีมจะดวลกันสนุกแน่นอน มาสัมภาษณ์ประธานสโมสรของเรากันหน่อยสวัสดีพ่อรบจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพ่อวันนี้มาร่วมงานการกุศลนะพ่อนะเพราะว่าทีมพ่อรบเราเนี่ยจัดตั้งขึ้นมาเพื่อการนี้ใช่ไหมพ่อ
ครับ ใช่ครับก็วันนี้ได้รับเกียรติจริงๆจากกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็สมาคมที่รับเชิญเราให้เชิญเราเข้ามานะครับ
มูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทย
ใช่ครับ
จ้ะก็มา
จริงๆนั่นส่งของพวกเราด้วยนะเพราะตอนนี้กรอบเหลือเกิน
ก็ภาพรวมไงชาวไทยทุกคน
ใช่ครับ ครับ
เราก็อยู่ในนั้นด้วย
ครับ
เอางี้วันนี้เราหาทุนเพื่อให้เด็กที่ขาดแคลนทุนการศึกษา
ครับ ครับ
ในชีวิตพ่อรบเนี่ยขาดอะไรไม่ได้พ่อ
ขาดการมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆ
โอ้โหนี่ไหมใจเขาดีส่วนใหญ่มอบแถวไหนพ่อ
เกษตรนวมินทร์
โอ้โหติ๊งต้องตลอดเลย
อ๋อหมายถึงว่าตามชนบทที่ธุรกันดารครับ
อ๋อ เพราะว่าซูซูกิเองเราก็มี CSR ตรงนี้อยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการ Carry Your Dream Carry Your Life นะครับ
โอ้นี่โคตรดีเลย
ก็จะเป็นการนำอาชีพของผู้ประกอบการเนี่ยที่ใช้รถ Carry เนี่ยไปบริการให้กับ ผู้ที่เรียกว่าด้อยโอกาสทางสังคมแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการทางสายตาผู้สูงอายุนะครับ
จ้า
หรือว่า ก็หลาย ๆ ส่วนนะครับที่เราทำมาครับ
ที่อยู่ที่ไกลๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ก็ฝากด้วยกับกิจกรรมของเราติดตามได้ที่แฟนเพจทีมพ่อวรบ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้เอาแค่กี่ประตูดีวันนี้
วันนี้นะจริง ๆ อยากจะรักษาเป็นมิตรภาพ3น่าจะเป็นมาตรฐาน
มาตรฐานนะแฮตทริกนะ
โดนยิง
ขอบคุณจ้า
<laughs>
ถ้าถามเรื่องคนเรานี่ ความต้องการอะไรเนี่ยเราคงไม่มองไปถึงอากาศน้ำอาหารพวกนี้เราคงไม่ได้ไปถึงส่วนนั้น ผมว่าคนเราอยู่ในสังคมเนี่ยมนุษย์สัตว์สังคมเนี่ยโอกาสเป็นเรื่องสำคัญ บางคนเนี่ยมีความสามารถแต่ไม่มีโอกาส บางคนด้อยโอกาสแต่เขาอยากจะอยู่ในสังคมเนี่ยเราจะช่วยเขายังไง เพราะฉะนั้นสุดท้ายก็กลับมาที่คำว่าสังคมเนี่ยคนที่มีเขาเรียกว่ามีกำลัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของอำนาจเรื่องของอะไรก็ตามเนี่ยคนที่มีกำลังเนี่ยมากกว่าเนี่ยก็ควรจะช่วยคนที่ด้อยกว่าด้อยโอกาส แล้วสังคมมันก็จะอยู่ได้ ทุกวันนี้คือที่มันมีปัญหากันเยอะเนี่ยก็เพราะเรื่องพวกนี้นะตรงนี้เราก็ไม่ได้โลกสวยแต่ถ้าคนที่มีกำลังเนี่ยแล้วให้โอกาสคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่อง การทำมาหากินเรื่องต่างๆเนี่ย ผมว่าสังคมมันก็จะน่าอยู่ขึ้น
สำหรับผมนะฮะก็มองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการศึกษามากกว่า เพราะว่าเด็กๆเด็กๆในสังคมนะครับผมมองว่าณตอนนี้หลายๆคนหรือหลายๆครอบครัวหรือเด็กๆหลายๆคนเนี่ยเขายังขาดในด้านของโอกาสในการเข้ารับการศึกษา การที่เรามาช่วยกันตรงนี้เราสามารถที่จะมอบช่องทางหรือว่ามอบกำลังหรือว่าในสิ่งที่เราสามารถช่วยให้เขาได้นั่นคือการศึกษาพื้นฐานเพราะว่าพื้นฐานเลยครับคือการศึกษาจะเป็นประตูบานแรกที่จะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยก้าวไปสู่ในสังคมที่ดีมีอนาคตที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่ดีได้ในอนาคตครับผมว่าการศึกษาเนี่ยครับสำคัญ
สำหรับผมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือโอกาสครับโอกาสที่แฟนๆทุกคนเนี่ยมอบมาให้ผมครับขอบคุณที่ทำให้ผมมีตัวตนอยู่ในโลกโซเชียลในวงการฟุตบอลนี้แล้วก็ขอบคุณ เอาจริงพี่ๆผู้ใหญ่ในวงการทุกคนเลยครับที่มอบโอกาสดีๆให้ผมโดยเฉพาะพี่นิก NR ครับ
ต้องขอบคุณพี่นิก
ขอบคุณพี่นิก NR ครับที่มอบโอกาสดีๆนี้ผมแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อลบด้วยที่มอบโอกาสดีๆเหมือนกันก็ต่อยอดกันมาขอบคุณเจ๊ดำฮะที่เป็นภาระให้ผมต้องแบกเขาขึ้นมาจาก บัวใต้ดินน่ะคือเป็นบัวที่อยู่ในดินน่ะผมต้องไปงัดบัวตัวนี้ออกมาเพื่อให้เขาโผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วแบบมาเบ่งบานอยู่บนเหนือน้ำพื้นดูเหนือน้ำอ่ะไม่งั้นคนนี้ไม่ได้เกิดครับก็ขอบคุณโอกาสที่ทุกคนมอบให้ผมแล้วกันครับ
อารมณ์ขันว่ะ
เฮ้ย
อารมณ์ขันนะอารมณ์ขันนะเราทุกคนแม่งใช้ชีวิตแม่งไม่มีทางที่เราจะไม่เจอเรื่องเครียดเรื่องกดดันอ่ะเพราะฉะนั้นอารมณ์ขันมันจะทำให้เรา
อ่า
บรรเทาเอกเอกเอกอะไรล่ะ
เอออะไรอ่ะคนละขัน
กำลังจริงจังอยู่โอ้โห
เออกูก็ไม่กล้าเล่นไม่รู้ตรงนี้แบบได้แค่ไหน
ไอ้นี่ก็ส่งเดช
อ่า
อ๋อได้ เราก็เก่งอยู่ <laughs> กลัวเล่นไม่ได้
ใช่ใช่
อารมณ์ขันแล้วกันอารมณ์ขันน่าจะช่วย ลดความตึงเครียดลดความเครียดในชีวิตได้ในการแบบเราต้องไปเผชิญไม่ว่าจะเรื่องเรียนเรื่องทำงาน
ครับ อ่า
บางคนอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคนมีอารมณ์ขันอยู่กับตัวมันน่าจะช่วยให้เราแบบผ่อนคลายขึ้น
ครับ จริงเพราะว่าเวลาคุณแบบเจอเรื่องแบบเครียดอกหักอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีลมขันนี่คุณแย่เหมือนกันถูกปะ
แบงค์อะ แหมเรื่องปงเรื่องป่วยไม่พูดพูดเรื่องอกหักโอ๊ย
ไม่คนเขารู้กำลังใจพี่ดีอยู่แล้วไงใช่เออส่วนผมนะผมคิดว่าสิ่งที่ผมขาดไม่ได้น่าเป็นเรื่องของมิตรภาพ
อ๋อโอเค แล้วแบงค์อ่ะ อ๋อ
เพราะผมรู้สึกว่าผมมีทุกวันเนี้ย ได้ด้วยมิตรภาพ
ใช่ใช่
จากแบบพี่น้องจากเพื่อนจากอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าคือเราช่วยๆกันมามันเหมือนเติบโตมาพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริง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 
แล้วผมรู้สึกว่าการมีมิตรภาพที่ดีอ่ะมันก็เหมือนเป็นทั้งกำลังใจบางทีอารมณ์ขันเองก็อาจจะมาจากมิตรภาพของเราอะไรอย่างเงี้ยที่มันมาช่วยๆกันให้เราผ่านแบบ
อันนี้ แบงค์พูดถูก
จุดที่มันยากไปได้หรือจุดที่มันง่ายมันก็แบบผ่านไปพร้อมกันอย่างมีความสุขได้
เอาง่ายๆชีวิตพี่อ้นอ่ะเป็นมะเร็งลำไส้ระยะ3
อืม
อกหัก2รอบหลังจากเป็นมะเร็งแล้วเงี้ยเพราะถ้าไม่ได้มิตรภาพ
อืม อืม อ่า
บวกอารมณ์ขันจากคนรอบข้างอ่ะ
ครับ
โหแย่เหมือนกันนะ
ใช่
แต่ผ่านมาได้นี่คือแบบเพราะไอ้สองสิ่งนี้เลยอ่ะเออ
เออ
คำถามที่ถามมาว่ามันจะขาดอะไรไม่ได้สักหนึ่งอย่างถ้าให้เจมส์บอกก็คงจะเป็นในเรื่องของความรู้แล้วกัน นะครับนะเพราะว่ามัน อยู่คู่กับทุกคนอยู่แล้วอะความรู้อะยิ่งเรามีความรู้เยอะ มันก็ต่อยอดไปได้อีกเยอะมากๆนะครับนะถ้าหลายๆคนได้รับโอกาสในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของความรู้เนี่ยเจมส์เชื่อว่าน้องๆรวมถึงแบบอีกหลายๆอย่างเนี่ยมันจะต่อยอดได้นะครับ
ครับก็เห็นคิดเห็นเหมือนกันเรื่องความรู้เพราะว่าคนเราเกิดมาถ้าเรามี
อืม
ร่างกายเหมือนกันเท่าๆกันอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญที่แบบจะแตกต่างจากคนอื่นได้คือโอกาสของการศึกษาสร้างความรู้
อืม อาถูกต้องๆ ใช่ครับ
หรือการประกอบอาชีพต่างๆที่มันคนเรามีโอกาสไม่เท่ากันแต่
อืม อาถูกต้องครับใช่ๆก็เนี่ยแหละครับ
หลักๆก็น่าจะเป็นโอกาสสำหรับการศึกษาสำคัญมากๆยกตัวอย่างเช่นตัวผมเองก็เรียนรู้หลายวิชามาตั้งแต่เด็กๆเลขนะครับวิทยาศาสตร์ สังคมอะไรอย่างเงี้ยหลักๆก็ภาษาอังกฤษด้วยนะครับการใช้ภาษาตั้งแต่เด็กๆก็สำคัญฉะนั้นโอกาสในเรื่องของภาษาสำหรับการศึกษาของเด็กๆที่จะได้เข้าถึงภาษาที่2หรือภาษาที่3โดยเร็วเนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์มากในการใช้ชีวิตในอนาคตครับ
จริงๆก็เห็นด้วยกับเรื่องการศึกษานะคะแต่อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็กีฬานะคะโอกาสในการที่พวกเขาจะได้ออกมาออกกำลังกายร่วมกันเพราะว่าเขาบอกว่ากีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างได้หลายอย่างนะคะสร้างวินัยสร้างคุณภาพสร้างสังคมให้กับเด็กๆสิ่งนี้ยิ่งถ้ามีผู้ใหญ่สนับสนุนเนาะแบบว่าเด็กเขาจะมีโอกาสเติบโตขึ้นในสังคมอีกเยอะเลยค่ะ
สำหรับผมก็ความรู้ครับความรู้เป็นสิ่งที่ผมขาดไม่ได้ครับอย่างเช่นเราอยากจะเรียนรู้เรื่องสิ่งต่างๆที่เราคิดว่าเราอยากจะทำมันในอนาคตหรือเรากำลังจะทำมันณเวลานี้ผมก็จะเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นพยายามเรียนรู้แล้วก็ศึกษามันอย่างจริงจังอย่างผมเนี่ยเป็นเซียนพระตั้งแต่ผมอายุ13นะครับผมตอนนั้นผมก็อ่านแต่หนังสือพระดูหนังสือพระเพราะสมัยก่อน Google มันไม่มีนะครับหรือช่องทางในการที่เราจะเรียนรู้จากสิ่งต่างๆรอบตัวเรามันไม่มีเลยนอกจากหนังสือพระเราก็จะอ่านหนังสือพระทุกวันซื้อหนังสือมาแม้ว่าจะ กระทั่งว่าเราไม่มีเงินซื้อหนังสือแต่เราไปยืนอ่านหนังสือฟรี ตามร้านขายหนังสือสมัยก่อนเราก็ไปยืนอ่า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 นจนเจ้าของร้านไล่เรานั่นแหละนั่นคือสิ่งที่เราขาดไม่ได้คือความรู้ไปแอบศึกษาไปเรียนรู้จากหนังสือพระจนกระทั่งเรามีความรู้เรื่องพระต่างๆหลายๆรูปแบบจนกระทั่งเราค่อยๆศึกษาจนมาเป็นภาคสนามเข้าไปสู่ตลาดพระเราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคนต่างๆเรียนรู้วิธีการดูพระแบบถูกต้องและถูกทางจนกระทั่งเราขายได้นั่นความรู้ที่เราจะศึกษานั่นคือสิ่งเหตุและเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมขาดไม่ได้คือความรู้เรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องหรือถ้าเป็นน้องๆก็คงเป็นความรู้เกี่ยวกับการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันก็ขอให้น้องๆทุกคนหรือน้องๆหรือคนที่ฟังอยู่นะครับต้องศึกษาและเรียนรู้อย่างจริงจังเพื่อตัวเองและอนาคตของเราครับโอเคครับ
สิ่งที่ผมคิดว่าขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการศึกษานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีการศึกษาเราก็จะสามารถเป็นคนมีความรู้ แล้วก็นำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไปต่อยอดไปพัฒนา ทำให้ตัวเองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมมองว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
สวัสดีจ้าเขียนหลอดทุกคนนะจ๊ะที่ดูผ่านทาง ไลฟ์สดเอ๊ะตะกี้ตัวอะไรแวบๆเหมือนลูกพี่เราเลย พี่เสนาหอยสวัสดีพี่หอยด้วยนะฮะอ่ะสวัสดีแฟนๆเจ๊ดำทุกคนที่ชมผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage เจ๊ดำและเจ๊ดำ Official ทุกท่านนะฮะวันนี้ต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลกุศลนะฮะของมูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทยนั่นเองนะวันนี้เราอยู่กันที่กระทรวงสาธารณสุขสนามคนกินคาร์บนั่นเองต้องขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้จัดงานฟุตบอลการกุศลในวันนี้นั่นเองนะจ๊ะหลังหักค่าใช้จ่ายเราก็จะบริจาคแล้วก็ไปทำเรื่องดีๆให้กับน้องๆที่เรียนดีแต่ว่าขาดทุนทรัพย์นั่นเองนะจ๊ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหยุดก่อนไหม
พี่ตู่เขาก็มี sound
เปิดไม่ได้ติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวช่องปิว
อ๋อโอเคครับ
โอเคโอเค
คุยแล้วคุยกับทาง YouTube แล้ว
งั้นผมว่าเงียบแล้วปรบมือเท่กว่า
ใช่ใช่
เหรอ
ใช่
แต่ช่องเรามันติ๊งต้องไง
แต่ว่าดู line up นักกีฬาแล้ว
ขอไป กราบขอประทานไปท่านปลัดกระทรวงด้วยฮะ นำการถือธงโดยกุ๊กพรีเมียร์ลีกนะฮะ ฟูบูมูลจัดสปอร์ตเดียว9และต้นร่างทองผู้สินวันนี้เรามาจากฟีฟ่าฟีบ้าฟีบอลนะฮะ
โอ้เขามีนามว่า
ใช่ฮะอาจารย์ธนูทวยคงควรคอยนะครับ มาเป่าให้เราวันนี้อะ
มีชื่อเล่นไหมขอชื่อเล่นดีกว่า
อาจารย์นู
โอเคเขาอย่างชื่อ
โอ้โหจะเล่นนะ
พี่หนู
เฮ้ยเอาดีๆเอาดี
อ่ะนี่ฮะลงสู่สนามนะครับก็คู่แรกนิกร
ครับ
จะเป็นทีมพ่อลบ VIP ดวลกับฟุตบอลหญิงพระนคร
เอาแล้ว
นี่ นะฮะดู line up ดู line up นี่
เห็นที่ผมเห็นมีพี่เม้งซัมเมอร์ฮิล
นี่ตัวหลักของเราเลยเลาะหน่อไม้ ฮะ
โอ้นี่หัวที่อยู่ท้ายขบวนพี่อ้ำหรือเปล่าฮะ
คุณอ้ำอธิชาตินี่พระเอกชื่อดัง
จะได้
หล่อสูสีกันนิกเลย
โอ้โหเกรงใจพี่เขา
นะฮะ
แต่ว่าเกมเริ่มแล้วนะครับ เป็นทางฝั่งของทีมพ่อลบเขี่ยลูกเริ่มเป็นก่อนนะครับ พี่เม้งซัมเมอร์ฮิลครับ จ่ายบอลมาที่พี่บอย
โอ้โหเอาฮะ เอาแต่ว่าพยายามจะเคลียร์ออกมาครับทีมบอลหญิงแต่ว่าน้องนัทเอายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ
โก น้องนัทสไปซี่แคทครับจากจังหวะซัดไกลจากนอกกรอบเขตโทษครับโอ้โหทีมพ่อลบนำเร็วเลย1-0ครับ
โอ้โหยังอึ้งอยู่เลยครับ
แต่ว่าตัดไปได้ครับน้องอิงครับมีน้องนัททำทางไปแล้วนะครับจ่ายไปตอนนี้น้องนัทจับบอลลงครับน้องนัทดึงไว้แล้วไหลไปทางซ้ายสุดจับแล้วได้จังหวะยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห2-0ครับทีมบอลหญิงพระนครทิ้งห่างไปเป็น2ลูกแล้วนะครับ
โอ้โหโค้ชกู
อันนี้คือประธาน
ลีกสารธรรมศพ
ใช่ฮะ
นิกรนอนหงายฮะ
โอ้โห
นี่สายที่สายหัวนี่ไม่ใช่นะ
ทำไมฮะ
ขออีกสักจานได้ไหม
นะฮะ แม่ เอาละครับแต่ว่าโอกาสยิงตรงนี้ครับแล้วโอ้โหนี่ฮะ
ได้
มาแล้วครับ 2,000 บาทนะจากสารธรรมศพลีกครับคุณนิกร นะ 2,000 นะสแกนเลยฮะด่วน
เหมือนจะเป็นคุณโตโน่นะครับ
โตโน่แข็งโป๊ครับปั่นลูกนี้เข้าไปครับยิงจังหวะแรกเนี่ยไปติดบล็อกครับแต่สุดท้ายบอลมาเข้าทาง
นี่ครับพี่โกฮะ
นี่ครับพี่โกไหลต่อครับ
พ่อบ้านเตาปูนนะ
ให้โตโน่ครับแล้วแปลูกนี้
วางเท้าดีมากนะครับคุณโตโน่แข่งโป๊ครับแล้วก็น้องซากุระนี่ไม่ทันได้ขยับเลยนะครับจังหวะนี้
ได้ยินเสียงกระซิบจากตะวันนะครับบอกว่ายิงดีกว่าฮอยลุนอีกไม่น่าเชื่อ
ตะวันเล่นปมพวกยูไนเต็ดนะฮะตอนนี้
แล้วก็จบตรงนี้ครับบอลหญิงพระนครชนะออลสตาร์ศาลาธรรมศพ2-1ครับ เกมระหว่างทีมออลสตาร์ศาลาธรรมศพนะครับกับทีมพ่อวลบเกมนี้เตะกันทั้งหมด45นาทีเต็มนะครับ บอลอยู่ที่ทีมฝั่งของออลสตาร์ศาลาธรรมศพครับขออนุญาตเรียกทีมออลสตาร์สั้นๆนะครับคืนย้อนกลับมาตั้งกันนะครับทีม VIP พ่อวลบครับ แต่ว่าโดนตัดไปครับเอาละครับ พาบอลขึ้นมาแล้วจับด้วยซ้ายเข้ามาแล้วซัดลูกนี้เข้าประตูไปเลยครับโอ้โห1-0ครับโอ้โหคุณโอ๊กนะครับยิงเข้าไปได้นะครับ
โอ้โหโอ๊กสุดยอดครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โห
โอ๊ก เครซี่คิว
คุณโอ๊คเครซี่คิวนะครับ พี่บอยท่าพระจันทร์นะครับไหลมาทางฝั่งขวาแล้วตามช่องครับวิ่งมาแล้วจับ เกือบอยู่ครับบอลจังหวะนี้ของปุ๊บลูมูล
เอายังไงครับลูกนี้ไขว้มา ฟูบูมูล
โอ้ยตอกส้นสวยแล้วโอ๊กยิง
สวย
โอ๊ค
จังหวะนี้โอ้โหโอ้โห
เข้าอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห double score โดยคุณโอ๊คเครซี่คิวครับฟอร์มแรงจริงๆครับโอ้ทีมออลสตาร์สาราธรรมศพ2ทีวีพีพ่อลบ0ไปแล้วครับ
นี่ครับกำลังจะเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายแล้วคุณแนส ขึ้นมา จ่ายไปตรงกลาง มีโอกาสลุ้นไหมช่องนี้สวยครับช่องนี้สวยทะลุแล้วครับ
หลุดเลยครับไม่ล้ำด้วยไม่ล้ำด้วยครับ
หลุดมาคนเดียวหลุดมาคนเดียวแล้วซัดจังหวะนี้อ้าวโอ้
1-1 แล้วยิงลูกนี้เข้าประตูโอ้โห
ย
ปัดโดนครับ
ไล่มาแล้วครับ1-2ครับโอ้โหจังหวะตะลุยขึ้นมาจากแดนของตัวเองครับโอ้โห
โอ้โห คือยิงแล้วเล่นทางจริงๆนะครับคุณปอคิปเปอร์เนี่ยโดนแล้วครับโดนปลายมือแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเข้าประตูไปนะครับแต่ว่าช็อตนี้เป็นฟรีคิกของทีมออลสตาร์ครับ พี่บอยท่าประจันไหลมาเล่นสูตรนะครับแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางลูกนี้สุดท้ายแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูครับโอ้โหพี่โกครับทำให้ทีมออลสตาร์ทิ้งห่างไปเป็น3-1ไปแล้ว
ดูครับตอนแรกนี่ทีม VIP พ่อลบนี่เหมือนจะโหมบุกหนักแล้วนะครับ
เรเซอร์เบนจ่ายมาด้านข้างโอ้โหคุณโอ๊คพลิกสวยคุณโอ๊คหลุดครับคุณโอ๊คหลุด hat trick hero หรือเปล่า hat trick hero หรือเปล่า hat trick hero หรือเปล่าครับสุดเส้นแล้วเปิดเข้ามาโอ้โหใจกว้างเป็นแม่น้ำครับแล้วก็เป็นประตูครับโอ้น่าจะเป็นเครดิตของน้องแจ๊บครับ4-1โอ้ไม่เอาแฮตทริกครับเพื่อนร่วมทีมสำคัญที่สุดสุดยอดมากครับคุณโอ๊คครับแล้วก็น่าจะจบเกมไปเลยนะครับ
จุดโทษนะครับในสนามนี้อย่าเพิ่งออกมาก่อนนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวไม่ยิงจุดโทษต่อนะครับ
มีจุดโทษ5ลูกครับ
จบเกมนี่คือจบในช่วงเวลาปกติแต่เราจะยิงจุดโทษกันฝั่งละ5ลูกดูนะครับช็อตของคุณโอ๊คครับ
ไอ้พวกนี้ไม่เป็นงานเลย
โอ้โหดูครับ
ดูครับไหลมาครับจังหวะนี้โอ้โหดูครับแจ๊บจับก่อนหนึ่งจังหวะแล้วก็
คือเหมือนจะล้นไปแล้วแต่อ้าวแม่แต่ว่าเหมือนบอลจังหวะสุดท้ายเนี่ยไปโดนผู้เล่นของทางฝั่งทีมพีพ่อลบเข้าไปนะครับ
ค่อยๆดีด ดูครับเดี๋ยวอาร์มลุนนี่จะได้ยิงหรือเปล่านะครับแต่คนแรกครับผมเห็นแล้วครับที่กำลังเดินไปเหยียบสง่างามตอนนี้ครับพี่บอยท่าพระจันทร์ครับ
พี่บอยท่าพระจันทร์ครับเอาละครับคนแรกของฝั่งทีมออลสตาร์ศาลาธรรมศพ
การยิงจุดโทษที่บอกก่อนว่าเราจะดวลจนจบทั้ง10คน
ครับ
เราจะไม่มีแบบว่าถ้าเกิดสกอร์ขาดแล้วเราก็จะแบบหยุดติ๊กอะไม่
ยังไงก็ต้องยิงครบ5คน
ต้องยิงครบ10คน
ทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับดูว่าพี่บอย เลือกเหลี่ยมไหน
6666นะครับเบอร์ของพี่บอย
แล้วเสียงนกหวีดยาวดังขึ้นแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหพี่บอยยิงพลาดครับติดเซฟของฟลองครับเลือกยิงไปทางซ้ายมือตัวเองแต่ฟลองนี่รู้ทันนะครับ
โอ้โหสมฉายาฟรองเหนียวหนึบจริงๆนะครับ
และดูจังหวะนี้พี่แท่งดวลกับปอคีเปอร์พี่แท่งนี่ดู พี่แท่งหันมาแล้วเลือกจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โห
ไม่เข้าเหมือนกันครับ
ปอคิปเปอร์เซฟจุดโทษพี่แท่งครับโอ้โห
พี่แท่งนี่เลือกเหนือชั้นครับกะยิงแบบตรงกลางแบบเหนือนิ่มๆครับ
โอ้ปอคีเปอร์บอกลูกเมียที่บ้านภูมิใจแล้วครับช็อตนี้พยายามจะยิงเล่นทางตรงกลางก็ไม่ทางคือยิงดีแล้วแต่โอ้โหทางปอคีเปอร์เดาถูกทางครับ
คุณอวยอ่ะ เนี่ยครับกอล์ฟเมน
พี่ก๊อฟ main stand ครับ เอาละครับ พี่กอล์ฟ main stand แล้วซัดลูกนี้โอ้โหเซฟได้อีกแล้วครับฟรองเหนียวหนึบกับ double save ครับโอ้โห แม่ยังไม่จบง่ายๆครับเอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่มีฝั่งไหนยิงได้เลยนะครับในช่วงดวลจุดโทษประตูทำงานหมดนะครับ
เนี่ยถ้าจะให้มันนะ ประตูนี้นี่ถ้าไล่มา2-4ครับโอ้โห
มีโอกาสครับแล้วก็เป็นพี่เดช versus ครับกับจังหวะยิงลูกนี้ของทีม
แล้วครับ
VIP พ่อวัลลภ
ถ้ายิงเข้านี่ขอเสียงเฮดังๆครับ พีเดชวิ่งเข้ามาแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โหเฉียบคมครับแปไปทางซ้ายมือตัวเองครับบอลเข้าหน้าต่างครับ ไป
เอาละครับแต่คนนี้ครับกุ๊กพรีเมียร์ลีกกุ๊กนาโชครับจานกุ๊กกินโอ้โห ไม่เสียแรงครับที่ปีเตอร์ชไมเคิล train มาอย่างดีครับนี่คือซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งครับโอ้โหซุปเปอร์สตาร์แห่งพรีเมียร์ลีกเจ้าของ status หมื่นไลค์พันแชร์ครับโอ้โหคุณกุ๊กนาโชครับสมราคาครับเอาละครับมาดูทีม VIP พ่อลบกันบ้าง ดวลกับทางคุณปอคีเปอร์แล้วยิง อาจจะต้อง ยิงใหม่ครับช็อตนี้ต้องยิงใหม่หรือว่าเดี๋ยวต้องดูนะครับว่า
นี่ครับ พี่ประชาครับ
โอ้เหมือนฟาวไปเลยนะครับ
พี่ประชาครับจังหวะยิงเมื่อสักครู่นะครับ
พี่ประชานะครับฟาวไปเลยนะครับ
สุภชัยอนุมาตเหรอ
คุณสุภชัยหนุมาศนะครับโอ้โห
โอ้โห
จากโค้ชครับตอนนี้เขากำลังไปทำหน้าที่ที่สำคัญมากๆรับผิดชอบต่อความกดดันทำประตูให้กับทีมออลสตาร์ศาลาธรรมศพ
นี่ครับเจ้าของฉายาอองรีบางขุนเทียนครับ
โอ้โห
อองรีบางขุนเทียนเจ๊ดำ
ดูคลาสของพี่ดับโอ้โหสลับทองยิงโอ้โห ท่าจิงโจ้ของบรูโน่ซะด้วยครับ
ดู
โอ้ดูโอ้โหสักหน่อยครับโอ้โห
ดูมีเซิงมีเซิงมีเซิง นี่ดีนะจังหวะนี้ไปเลือกทำกระโดดอย่างเงี้ย
ดูครับ
ผิดจังหวะนี้คือแบบมีโอกาสเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะดู
ดูยิงท่าเดียวกับบรูโน่ซะด้วยท่าเดียวกับบรูโน่นะครับเนี่ย
กระโดด ตกใจเหมือนกันนะดูรู้เลยตกใจกลัวยิงออก
โอ้โห แม่ ทั้งจันกุ๊กทั้งพี่ดำ เหลือร้ายนะครับทั้งสองประตูครับตอนนี้ทีมออลสตาร์สกอร์รวมนำเป็น6-2 ครับ
เดี๋ยวลุ้นกันครับทีม VP พ่อวรลบครับ วิ่งเข้ามาจังหวะนี้ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
คมมากครับคมมากอาจารย์สารนะครับสตัมรังสิต
สตัมรังสิตครับ
สตัมรังสิต
พี่อ้นเดอะไวท์ครับ นี่ครับเจ้าของ เพลงโกหกหน้าตายครับที่มีคนดูกว่า50 ล้านคน
50 ล้านคนไปแล้ว
50 ล้านคนครับ
เอาละครับ
พี่อ้นเดอะไวท์ครับ ดูครับวิ่งเข้ามาครับเฮ้ย
พี่คุริรินของเรา
เท้าซ้ายด้วย
ยิงซ้ายนะครับพี่อ้น ยิงเข้าไหมเข้าโอ้โห
โอ้โห
เช็ดเสาเข้าซะด้วยครับร้ายกาจจริงๆครับว่า <laughs> ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังครับน้องๆครับใจเย็นครับ
ทุกคนเตรียมเฮแล้วนะครับแต่พี่อ้นบอกยังก่อนเดี๋ยวดูครับโอ้โหคลาสจริงๆ
ดู ความเก๋าดูความเก๋าดูความนิ่ง
ดูฮะ โอ้โห
วิ่งเข้ามา
ดูฮะ
แล้วก็ยิงแบบแป๊บโอ้โหนี่แป๊บไม่เต็มเท้าด้วยนะครับ
แล้ว บอลมันมีเฉือนเฉือนมีสปินนิดๆด้วยนะครับแล้วไปเช็ดเสาครับช็อตนี้ครับ
เขาเน้นทิศทางนี่บอกยังไม่ได้แชมป์ยิงไม่ครบยังไม่ครบ
พี่ยศครับ ดวลกับคุณปอคีปเปอร์นะครับ
พี่ยศนี่ตัวทีเด็ดเลยครับ
พี่ยศวิ่งมาแล้วยิงโอ้โห ไม่ต้องขยับเลยครับ
พี่ยศนี่คนที่ยิงประตูไล่มา1-3นะครับ
ครับ
1-2สิในเกม
1-2ใช่ครับเอาละครับสกอร์เป็น4-7คนต่อไปคือพี่ต้น
ไล่มา 1-2
ร่างทอง
ขอปาเนนก้าได้ไหม จุดโทษปาเนนก้าได้ไหม
โอ้โหมีขุดดินด้วยมีขุดดินด้วยโอ้โห
ขอปาเนนก้าได้ไหม
เอาละครับดวลกับคุณฟรองก์เหนียวหนึบครับวิ่งมาแล้วนะครับจะยิงท่าไหนครับพี่ต้นร่างทอง
ต้น
พี่ต้นวิ่งเข้ามาไกลมากแล้วก็
โอ้โห
ออกไปไหนครับพี่ต้นครับโอ้โห
วิ่งเขาวิ่งไกลเกินครับต้นมันวิ่งไกลเกินเมื่อกี้
คือ พี่ตู่ดนัยดวลกับคุณปอคีปเปอร์เพื่อไล่มานะครับแล้วโอ้โห พุ่งผิดทางครับคุณปอ
แล้วเป็นไงครับ
จบเกมครับจบเรียบร้อยนะครับทีม All Star ศาลาธรรมศพนะครับเอาชนะทีม VP พ่อลบไป7-5ครับเกมวันนี้สนุกมากๆทั้งในช่วงเวลาปกติแล้วก็ช่วงยิงจุดโทษเลยนะครับคุณโฟนครับ
ก็ขอบคุณงานนะครับมูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทยนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับก็เป็นการเตะบอลการกุศลนะครับบริจาคให้เด็กยากไร้นะครับที่ไม่มีทุนการศึกษาก็เป็นงานที่ดีมากๆและก็อยากให้จะมีงานดีๆแบบนี้ไปตลอดไปนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นงานที่รวมทุกๆคนมาครับไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดาราหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆรวมมางานวันนี้ครับต้องขอบคุณมากๆครับผม
คน50 ล้านคน
ขอบคุณมูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทยนะครับ
เอาละครับ
ที่มอบโอกาสทุนการศึกษาให้เด็ก
ดูครับวิ่งเข้ามา
งานแบบนี้
ที่คู่
ดีมาก
ของเรา
จัดอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับพี่อ้น
ด้วยนะครับที่ชมอยู่ณเวลานี้นะครับขอขอบคุณทุกยอดเงินที่บริจาคกันเข้ามานะครับไม่ว่าจะบริจาคมาเล็กหรือน้อยนะครับขอขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ครับผม
เงินทั้งหมดนะครับเราก็จะไปให้กับทาง
วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเราทุกคนด้วยที่มา
ของชาวไทยนะครับแล้วก็เงินก็จะเอาไปให้กับเด็กเรียนดีนะครับ
ช่วยกันในงานนี้กับมูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทยก็ ฝากด้วยใครที่อยากจะบริจาคยังไงก็แล้วแต่ก็ติดตามได้นะทางมูลนิธิสงเคราะห์ชาวไทย
เพื่อ ให้โอกาสสังคมครับ เรียนดีครับใครจะบริจาค
ปิดรายการอยู่
ได้นะครับ
ของที่ระลึก
นี่ครับตอนนี้ยังมีเวลาอยู่นะครับ
โอ้ย ขอบคุณพี่ต้นจ้ะ
ที่บริจาคกันเข้ามานะฮะ
เอาฝากด้วยกดไลค์กดแชร์ไปติดตามกันไว้ทุกแพลตฟอร์มของเจ๊ดำด้วยแล้วกันนะจ๊ะฝากด้วยนะขอบคุณทุกคน
หลายๆคนผลงานมาก
ขอพระเจ้าอวยพรอีกรอดทุกคนนะจ๊ะ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงฮะ
กินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนนะ
เจ๊บังคับ
ไปเว้ย
เจ๊ดำบังคับไปยิง